แล้ว
สวัสดีนะครับผม
พี่เอขับของผมผมขับคันนึงพี่สันขับของพี่สันแล้วเราแข่งกันสองคน
ฮะ
คือแลกกันขับ
ได้ แลกกันขับใช่
ห้ามขับรถตัวเอง
อันนั้นโอเค
ไม่เอา
<laughs> อยู่กับพี่สันนะครับคนโคกรถไถทองคำเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเกรดเจ้าตัวแรงของพี่สันนะครับ โดยสมคิด
มาช่วยกันลื้อ
มาลื้อ
ผู้พิชิตนาดอน
เสร็จแล้วด้วยแคมป์อ่ะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
ทำแคมไว้รอแล้วใช่ไหม
รอแล้ว
โอ้ ทำแคมไว้รอแล้วนะครับผม
แล้วเอาโครงไหนพี่สัน
โครงเดี๋ยวไป เดี๋ยวมีโค้งไหมยืมโค้งช่างอัดเดียวมาวันนี้ เนาะถ้ามีคนช่วยถอดก็แป๊บเดียว
อ๋อ จะเอาโครงช่างอัดลง
เพราะว่าตอนนี้พี่สันไม่มีโค้ง ฮะ เราไปอยู่ทีมเดียวกันพี่เออยู่ทีม
ไม่มีทีม
ไม่มีทีมฉายเดียวไปเลย
ไปวิ่งเล่นเฉยๆแล้วก็กลับ
โอ้ ไปป่วนเขาโอ
ไม่ปวนเอาไปลอ้งดู
เห็นว่าพี่เอไปอัปเกรดมาเหมือนกันนะ
ว่าจะผ่านหรือเปล่า ไปลองดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็
อ๋อ
เอาไปกลับไป
อ่ะยกลงเลย พี่เอ
แต่ว่าพี่สันกับพี่เอต้องลองคนละรอบนะ
ใช่ได้
รถใครรถมันนะกลัว
ฝากผลงานในเสือท่อซิ่งด้วยนะครับนี่พี่สันใช้เสือท่อซิ่งอยู่นะครับ
วันนั้นจับลิงได้ยังอ่ะ
ฮะ
ลิงอ่ะ
ลิงเหรอ จับไม่ได้ เบาๆครับไม่หนักไม่หนักตัวนี้ประมาณ
พูดไปได้คนยกเกงขี้จะแตก บอกไม่ดัก
<laughs> น่าจะประมาณไม่น่าจะเกิน100 โล
เดี๋ยวผมจะเอาสเต็ปคนละแบบของพี่ช่างอัดนะ
สเต็มไหนล่ะ
เอาไปเปรียบเทียบกัน
โอ้ได้เลยได้เลย
สองคัน คือแคมจังหวะเดียวกันต่างกันที่เบี้ยวแก่เบี้ยวอ่อนเดี๋ยวลองดูอ่ะ
อันนี้ของพี่สันจะหมุนหรือว่าฉุด
หมุน เอาหมุนติดเลย
หมุนติด หมุนติดเลยโอ้สุดยอด เดี๋ยวคอยดูผลงานนะครับ ไหนเอาแคมมาดูหน่อย ทำแคมไว้รอเลยนะครับพรุ่งนี้มี meeting วันที่20นะครับตุลา ที่บางคลานหรือเปล่า แถวโพธิ์ทะเลนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้นะจะต้องใส่ของพี่สัน เดี๋ยวผมจะเก็บมุมนี้หน่อยนึง
อ๋อ
นี่
ตัวมุมนี่นะ
เหลือมุมอย่างเดียว
มันเข้าไม่ได้เหรอ
นี่เป็นแคมป์เก่าที่เราใช้กันมาก่อนนะ
อ๋อ แฮบิต
ไม่ได้เสียนะแคมป์เก่าที่ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บมาสร้างหมด
ฮ่า ฮะ อะไรตาย
ถอดออก
โอ้โหพัดลมตายอ่ะ
เน่าเลยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวได้ดมดิ โอ้โหเหม็นเน่าเลยอ่ะ
โอ้โห หมดแล้วหมดแล้ว
หมุนยัง
หมดแล้ว
โอ้โหได้ตั้งแต่ได้
โอ้โหไม่น่าแหละ
น้องส้มมาเนี่ยโอ้โหน้องเขียวเขาไม่ดูเลยอ่ะ
พัดลมตายอ่ะ แกะแล้วครับผมโอ้โหน้ำมันเกลี้ยงดำปีเลย ถ่ายออกเลยนะครับ <laughs>
หรือได้อย่างเดียวนะประกอบไม่ได้
เฮ้ยไม่ล้างเลยเหรอ
ฮะ
ล้างอะไรอ่ะ
ไม่ล้างฝาข้างๆเลยเหรอพี่
เดี๋ยวจะหาจังหวะนะครับ
ดูก่อนว่าทำสเต็ปไหนบ้าง
ดูก่อนใช่ไหม
สาวสามชาหรือจะเอาอะไรดี
อ๋อ
เดี๋ยวคอยดูนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกอันนี้ สเต็ปเดียวกันเลยกับเส้นนั้นน่ะ อ้าว แล้วมันจะวิ่งกว่าเดิมไหมล่ะหรือว่าเบี้ยว
คนละสเต็ป
อ๋อ
โอ้โหโคตรน็อตเลยพี่เอ้ย มันจะขาดที่มันน็อตพี่เนี่ย
อ่ะ น็อตอะไรอ่ะ กระเดื่องวาล์วเลยนะโอ้นี่นะผมทำ up size มานะครับ
นี่ดูเบอร์
17ปกติเขาไซส์14ป่ะ
อยากขาดตั้งแต่
มานี่ไม่มีขาดนะครับแน่นอนมาก
ที่ขาดจะเป็นวาล์วเลยเหรอไปอ่ะ
ของฝรั่งนี่หว่า
คอยดูตอนประกอบแล้วก็ฟังเสียงนะครับหมุนติดเนาะ
ติดครับ แต่จะหลายรอบหน่อย
อ๋อ ไหนแคมเส้น ที่คาติดรถ
นี่
นี่เหรอยังดีอยู่เลยใช่ไหมเส้นนี้
อินนี่ตามด
โอ้ปวก
อินนี่รู้เลยน้ำมัน
ตาหมดหรือตาปวก
ปวกกินนะครับ
ดูที่ปกติยังไม่สึก
โอ้ลวดเชื่อมแน่นอนมากนะครับสมคิด
ไหนรู้น้ำมัน
<laughs> เปิดฝาหน้ามาแล้วนะครับ เห็นบอกว่าแคมมันอ้วนนะครับใส่ไม่ได้
ยกสูงยกสูง
โอ้ยกสูง มันติดบูทจะต้องเจียบูท โอ้โห ล่วงหมด
เดี๋ยวปวดนี่วิ่งไปไหวดิ โอเคผมบอก
<laughs> แคมขายเส้นเท่าไหร่นะ
28ครับ
2,800 เท่ากันหมดทุกเส้นใช่ไหม
ไม่เท่าครับ
1,500 1,600ละ
ยังไงมีปัญหามันหก
ก็ X X อะไรอะท้ายมรณงมรณะอะไรแบบแรงๆอะ
ไม่แคมยันมาจะถูกกว่า
อ๋อ
2,500
อ๋อแค่เงินมา2,500ไม่หมายถึงว่าสเต็ปอะ
ทำไม
เท่ากันหมดละ
เหมือนกันตัวเนี้ยคูต้าเหมือนกันหมด คือผม
คือแบบ
จะแตกต่างแค่เบี้ยวแก่เบี้ยวอ่อน
อ๋อ เผื่อว่ามีอะไรนะ x 1 x 2 x 3
เอ็กก็มีแล้ว
มี x เดียว แต่ว่าเบี้ยวเอา
ทีนี้มันท้ายหมดนะ
ใครอยากดู X อะไรไปดูโทรศัพท์คิดดิ
นี่นะครับ อัดใส่แล้วนะครับนี่ตัวนี้อ้วนมาก
เจ้าฝรั่งนิโกญี่ปุ่น เปิดมา
ลวดเชื่อม
แหมกดขาหน้าไว้เนี่ยนะ
แข็งแน่นอนนะครับ
ต่อไป
ต่อไปอีก
ทำหนูเปิดเจอก่อนคนแรกเลยเฮ้ยวะ
เราเปิดไปสร้างบัญชีเซ็นหน่อยเฮ้ยไม่ด้วยอ่ะ โอ้ญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
นี่นะครับเนี่ย บางคนซื้อแกผมไปต้องทำอย่างนี้เลยนะ
ซื้อไปต้องเจียเป็นร่อง
ใช่ครับ
มันติด ต้องล้างไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
เครื่องอะนะโอ้แจ๋วมากนี่นะจุดขายของสมคิด
คือมันไม่ใช่เครื่องเราครับพี่
<laughs> ไม่ใช่ครับล้างอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเศษทองเหลือง
บอกอยู่ให้ล้างก็ล้างนะ
แหมทองเหลืองมันเหนียวจริงว่ะ
ใช้งานได้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
สูตรเนี้ยใช้งานได้ใช่ไหม
เอ้าโอ้โห
รอบต่ำ
กินมาหลายสนามแล้วพี่
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาดูนะว่าจะได้ เข้าร่วมหรือเปล่าจะได้เข้ารอบหรือเราจะได้เข้าร่วมนะวันพรุ่งนี้นะครับ
มันจะจริงอย่างที่พูด เออ น่าจะได้เข้าร่วมครับ
<laughs> เน้นเข้าร่วมอย่างเดียวใช่ไหมพี่เอ
นี่ก็รวม
เน้นเข้าร่วมนะครับแต่ว่าเรื่องรอบว่ากันทีหลังนะครับ
สู้ไม่ได้จอด
จอดไว้
ผมไว้รวบรอบสุดท้ายเดียวเลย
ว่ามัดรวมใช่ไหม
เออ
โอ้ใส่ได้แล้วนะครับนี่
ยังเลยพี่
ยังอีกเหรอ ติดอีก
เอาแคมไม่แข็งมันวะเนี่ย โอ้
ขยับกี่ฟันเนี่ยบอกได้ไหม
ฟันหนึ่งครับ
หนึ่งฟันนะครับ ไม่มีกักจริงๆนะสมคิดนะ
โอ้กักไม่ได้อาจารย์ถึงบอกห่วงเขามาเถอะว่างั้น
<laughs> ขอเข้ามาดูผมหน่อยเถอะใช่ไหม
ผมมีแล้วเก็บไว้มั่งว่างั้น
อ่ะ โอเค อีกหน่อยนึง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว เข้าไปรับชมต่อในช่องคนโคกรถไถทองคำนะครับอันนี้ ดิสันเอาลงช่องเสียสันนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ